พลังงานตกคิดลบให้ทำสิ่งนี้ หลายๆคนนะคะก็รู้สึกว่าเวลาที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือเรารู้สึกว่าเราทำอะไรที่มันแปลกต่างจากคนอื่นคุยกับใครหันไปเจอหน้าใครเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีแต่ความคิดลบๆมีแต่คำพูดลบๆทำให้เราเสียกำลังใจทำให้เราหมดพลังงานนะคะจะมีวิธีแก้ให้กับทุกคนนะเวลาที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะที่เราจะเจอคนที่เขาพูดลบหรือทำอะไรให้เรารู้สึกแย่นะคะและทำให้เราแบบไปต่อลำบากเราเฮ้ยจะไปต่อยังไงอะฉันรู้สึกไม่ดีแล้วฉันรู้สึกไม่มั่นใจนะคะที่สำคัญที่สุดคือคนที่เขาพูดไม่ดีหรือพูดลบหรือทำให้เรามีพลังงานลบเนี่ยเขาจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจค่ะเมื่อเรารู้สึกไม่มั่นใจแล้วเนี่ยสำคัญเลยคือเราจะไปต่อไม่ไหวหรือไปต่อไม่เป็นฉันจะไปต่อยังไงฉันไม่มั่นใจเลยนะคะไม่ว่าความฝันของคุณคืออะไรสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำสิ่งที่คุณต้องการจะทำเนี่ยมันทำให้คุณไขว้เขวแล้วเนี่ยคุณจะไปต่อลำบากเพราะงั้นนะคะการที่คุณจะไปต่อได้อย่างง่ายขึ้นไหลลื่นขึ้นนั่นคือการที่คุณจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในคนที่เขาคิดแบบเดียวกับคุณค่ะ คนที่คิดมองเห็นความเป็นไปได้คนที่เขารู้ว่าเป้าหมายจริงๆแล้วมันคืออะไรคนที่เขามีความฝันแบบเดียวกับคุณคนที่เขามีเป้าหมายแบบเดียวกับคุณค่ะและการที่คนหลายๆคนนะคะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการมันคืออะไรกันแน่ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำอะค่ะ มันเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยที่เขาจะแค่พูดว่าเฮ้ยจะทำมันไปทำไมเฮ้ยมันจะดีเหรอนะมันจะเป็นเรื่องง่ายมากที่เขาจะแค่พูดไปแบบนั้นแต่สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือคุณควรจะมองหากลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันพูดเรื่องเดียวกันที่สามารถให้แนวคิดบวกให้กับคุณให้แนวคิดแห่งความเป็นไปได้กับคุณเวลาทุกครั้งที่เราคุยกับใครนะคะคุณจะได้ความรู้เพิ่มเติมมาแน่นอนถ้ากลุ่มคนที่เราคุยคือกลุ่มพลังงานบวกกลุ่มคนที่คิดแนวเดียวกันเราจะได้รับความรู้ค่ะเราจะได้รับพลังงานดีกลับมา